สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เอาโรบิ้น ตัวทนอีกหนึ่งตัวมาแนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็นEC02E คือ BR19 นั่นเองนะครับ ก็คือ2จังหวะ20 cc น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้ 4 กิโลกว่าเองนะครับ เป็นลานดึงปกตินะครับ แต่ว่ามันไม่ได้หนักนะครับ ก็คือแม่บ้านดึงได้เลยตัวนี้นะ ตัวนี้อะไหล่ค่อนข้างเยอะ นะครับ นี่เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้หัวเกียร์เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่ใช้อีกนานเลยนะครับหายห่วงเลยนะครับ โรบิ้น ราณีนะครับ ราณีนี่ก็คือเป็นตัวแทนของผู้หญิงนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ นี่คันเร่งแบบค้างเดิมๆเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ตัวนี้ไม่หนักนะฮะ ตัวนี้ทนดี ก็เกาะแล้วก็ดึงเลย ติดแล้วปุ๊บเอาชกขึ้น โลเบาๆเร่งนะครับเร่งนะครับเร่งเลย รอบ สะใจดีนะฮะดับเครื่องดึงใหม่ครับ ดับเครื่องเกาะแล้วก็ดึงเลยนะครับ นิ่มๆครับมันไม่ได้หนักนะฮะแม่บ้านใช้ได้สบายๆเลยครับ ตอนนี้4กิโลกว่าฮะอะไหล่ก็เยอะครับ ราคา 3,500 บาทรวมส่งนะครับตัวนี้ 3,500 บาทรวมส่งของแถมมีใบมีดสายสะพายแล้วก็บล็อกหัวเทียนให้นะครับ รับประกันเครื่องให้100วันและดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานครับ ไม่สายโรบิ้นไม่น่าพลาดนะตัวนี้นะทนนะตัวเนี้ย อะไหล่หาง่ายด้วยนะครับคาบูนี่หาได้ตาม แถวบ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้โอเวอร์ฮอนเครื่องให้ใหม่ตั้งแต่ภายใน สู่ภายนอกเหมือนเดิม ตามสไตล์เรา นี่นะใครที่ชื่นชอบนะตัวเล็กๆนะแล้วก็ทนๆหน่อยเครื่องแน่นๆนะครับโรบิ้น BR19 ครับสวัสดีครับ